ในสงครามไม่ได้มีเพียงแค่มนุษย์และยุทโธปกรณ์เท่านั้นที่มีความสำคัญ เพราะสัตว์ต่างๆที่นำมาใช้งานก็มีความจำเป็นไม่แพ้กัน และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 หน้าที่ของสัตว์ในสงครามที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 สุนัข สุนัขคือสัตว์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสงคราม เนื่องจากสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้มากมายหลายด้าน ไล่ตั้งแต่การส่งข่าวสารจากทัพหลังไปทัพหน้า หรือส่งข่าวจากทัพหน้ามาทัพหลัง ใช้ในการขนส่งข้อมูลหรืออุปกรณ์ขนาดเล็ก ใช้ในการเฝ้ายาม ลาดตระเวน และใช้ในการแจ้งเตือนภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สพิษ ทุ่นระเบิด และรวมไปถึงกับดักต่างๆ และด้วยความที่มันมีความซื่อสัตย์ แคล้วคล่องว่องไว จึงทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกแรกๆในสงครามเสมอ อันดับที่ 9 นกพิราบ นกพิราบคือสัตว์ที่มนุษย์นำมาใช้งานกันหลายพันปี ซึ่งมีหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลข่าวสาร เนื่องจากมันสามารถจดจำทิศทางได้ดี และสามารถบินกลับรังได้เสมอ ดังนั้นเราจึงให้มันพกพาจดหมายน้อย หรือกระดาษที่มีข้อความสำคัญ อย่างในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นกพิราบนั้นถือว่ามีบทบาทอย่างมาก มันถูกใช้ในการสื่อสารในพื้นที่ที่ห่างไกล ซึ่งเป็นโซนที่เข้าถึงได้ยาก และโซนที่การสื่อสารธรรมดาไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งการส่งข้อความด้วยนกพิราบนี้ หลายครั้งมันก็สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้นับพัน หรืออาจทำให้กระแสของสงครามเปลี่ยนทิศได้ด้วยซ้ำไป อันดับที่ 5 ม้า อย่างที่เราเห็นกันในภาพยนตร์หรือตามบันทึกต่างๆ ว่าม้านั้นคือสัตว์ที่สำคัญมากในการทำสงคราม ซึ่งมันก็ถูกใช้งานมาแล้วหลายพันปี โดยจุดเด่นของมันนั้นก็คือความเร็วและความคล่องตัว มันถูกนำมาใช้เป็นพาหนะในการเดินทางของมนุษย์ ใช้ในการขนส่งข้าวของต่างๆ และที่สำคัญ มันถูกนำมาใช้ในการเข้าปะทะในสมรภูมิรบ ซึ่งนอกจากประสิทธิภาพในการทำศึกแล้ว ในสมัยก่อนมันยังเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความสง่างาม และแสดงถึงอำนาจของทางกองทัพ และในส่วนของสงครามสมัยใหม่ก็ยังมีการนำเอาม้ามาใช้อยู่เช่นเคย อย่างเช่นในสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็มีการใช้ม้าในการทำสงครามประมาณ 6-8 ล้านตัวกันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 ลา ไม่ใช่เพียงแค่ม้าเท่านั้นที่นำมาใช้ในสงคราม ลานั้นก็เป็นสัตว์ที่ถูกนำมาใช้ในสงครามด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งข้อดีของมันนั้นก็คือความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักที่รับได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันเองถึง 3 เท่า มันกินอาหารน้อยกว่าม้า มีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศได้ดีกว่าม้า และเป็นโรคน้อยกว่า แม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีบทบาทในทัพหน้า แต่มันก็มีบทบาทสำคัญในการบรรทุกและลากข้าวของต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของที่มีน้ำหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหาร น้ำดื่ม อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ และรวมไปถึงการใช้ขนย้ายทหารที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ด้วย อันดับที่ 6 อูฐ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอูฐก็เป็นสัตว์ที่นำมาใช้ในการทำสงครามด้วยเช่นกัน และมันก็ถูกใช้มาแล้วอย่างเนิ่นนาน แม้ว่ามันจะไม่รวดเร็วเหมือนม้า แต่ทว่ามันก็มีความอึดถึกทนเข้ามาทดแทน มันสามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่สูงได้ และทนต่ออากาศที่หนาวเย็นได้ดีเช่นกัน และถึงแม้ว่าแต่ละครั้งมันจะกินน้ำค่อนข้างมาก แต่เมื่อใดก็ตามที่มันถูกนำมาใช้งาน มันก็สามารถทำงานได้ 7 วันโดยที่ไม่ต้องกินน้ำเลย อีกทั้งมันยังสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 100 กิโลกรัมอีกด้วย นั่นจึงทำให้มันเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการใช้งานในพื้นที่ทะเลทราย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไป หรือการใช้งานในการทำศึกสงคราม ถึงขนาดที่ว่าจักรวรรดิอังกฤษก็ยังเคยตั้งกองพลทหารอูฐหรือ Imperial Camel Corps เอาไว้ใช้งานในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในแถบพื้นที่ตะวันออกกลาง อันดับที่ 5 ช้าง ในข้อนี้เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับการนำช้างมาใช้ทำศึกสงครามซึ่งในอดีตนั้นบทบาทของช้างนั้นถือว่ามีความสำคัญมากๆแม้ว่ามันจะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าสัตว์ชนิดอื่นแต่มันก็มีข้อดีมากมายเข้ามาทดแทนเริ่มตั้งแต่การที่มันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ทำให้บรรดากษัตริย์ราชนิกูลหรือแม่ทัพต่างๆเมื่อขึ้นไปอยู่หลังช้างก็จะอยู่สูงกว่าทหารทั่วไปทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นภาพรวมของสนามรบได้จึงทำให้สามารถสั่งการกองทัพได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันการใช้อาวุธจำพวกธนูหรือการขว้างหอกก็สามารถทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพสูงและด้วยความที่ช้างเป็นสัตว์ขนาดใหญ่บ่อยครั้งมันจึงทำให้ม้าของฝ่ายศัตรูมีอาการแตกตื่นและหวาดกลัวหรือแม้แต่การเข้าปะทะหรือการตะลุมบอนมันก็เป็นเรื่องยากที่จะล้มช้างลงได้แต่ถึงแม้ว่ามันจะดูมีข้อดีมากมายแบบนี้แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งช้างก็ถือเป็นเป้าขนาดใหญ่อีกทั้งเมื่อใดที่มันตกมันคลั่งหรือเสียสติขึ้นมามันก็อาจสร้างผลเสียร้ายแรงให้แก่ฝ่ายตัวเองได้ อันดับที่ 4 แมว แม้ว่าแมวส่วนใหญ่ในสงครามอาจจะไม่ได้ออกไปทำศึกเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นแต่ทว่ามันก็ยังมีความสำคัญในสงครามเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ในการจับหนูเพื่อป้องกันไม่ให้เสบียงอาหารถูกหนูกินซึ่งการล่าหนูเหล่านี้มันยังเป็นการป้องกันโรคภัยที่ติดมากับหนูอีกด้วยและการจับหนูที่ว่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ผู้นำของสหภาพโซเวียตอย่างนายโจเซฟสตาลินได้สั่งให้รวบรวมแมวกว่า300ตัวแล้วก่อตั้งเป็นกองพลทหารแมวหรือ Meow Division ขึ้นมาจากนั้นก็ส่งไปที่สมรภูมิเลนินกราดที่ในช่วงเวลานั้นหนูได้สร้างปัญหาให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากและนอกจากนี้แมวยังสามารถรับรู้ถึงเครื่องบินได้เป็นอย่างดีเพราะเมื่อใดก็ตามที่มันมีอาการตื่นเต้นหวาดกลัวนั่นก็อาจเป็นไปได้ว่าเครื่องบินของศัตรูกำลังใกล้มาถึงแล้ว อันดับที่ 3 โลมา หลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วว่ามีการเอาโลมามาฝึกเพื่อใช้งานทางการทหารซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงมีการฝึกใช้งานกันอยู่โดยหน้าที่หลักๆของมันนั้นก็มีตั้งแต่การติดตั้งกล้องเพื่อใช้ในการสอดแนมศัตรูการตรวจหาทุ่นระเบิดหรือแม้แต่การติดตั้งมีดและปืนแบบพิเศษเพื่อใช้ในการลอบโจมตีศัตรูซึ่งในปัจจุบันยูเครนสหรัฐและรัสเซียก็มีการฝึกโลมาในลักษณะนี้อย่างจริงจัง อันดับที่ 2 หมี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในขณะที่กองร้อยส่งกำลังบำรุงทหารปืนใหญ่ที่ 22 ของโปแลนด์กำลังเดินทางไปที่อิหร่าน พวกเขาได้รับเลี้ยงหมีที่มีความสูง 182 เซนติเมตร หนัก 113 กิโลกรัม โดยที่หมีตัวนี้ค่อนข้างเชื่อง และมันก็ไม่ทำอันตรายต่อทหารโปแลนด์ และต่อมาเมื่อกองร้อยนี้ถูกส่งไปที่อิตาลี หมีตัวนี้ก็ถูกส่งไปพร้อมกันด้วย โดยแรกเริ่มเดิมที พวกเขากะจะเลี้ยงมันเอาไว้เป็นมัสคอตนำโชค และเป็นเพื่อนเล่นกับเหล่าทหาร แต่ต่อมาเมื่อมีการเข้าปะทะกับข้าศึกก็กลายเป็นว่าหมีตัวนี้ช่วยแบกปืนและแบกกระสุนให้กับเหล่าทหารทัพหน้า อีกทั้งมันยังช่วยเฝ้ายามป้องกันไม่ให้โจรอาหรับเข้ามาขโมยข้าวของ ซึ่งจากประโยชน์ต่างๆที่มันทำมา มันก็ได้รับยศ10 โท และกองร้อยนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนเครื่องหมายประจำหน่วยมาเป็นรูปหมีตัวนี้อีกด้วย อันดับที่ 1 หมู หมูตัวนี้มีชื่อว่า Tirpitz เรื่องราวของมันเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1915 มันถูกเลี้ยงเอาไว้ที่เรือ SMS Dresden ของประเทศเยอรมนี จากนั้นเมื่อเรือลำนี้จมลง มันก็สามารถหนีออกมาจากเรือที่อับปาง และว่ายน้ำออกมาจนได้พบกับเรือ HMS Glasgow ที่เป็นของสหราชอาณาจักร และมันก็ถูกรับเลี้ยงเอาไว้ และถึงแม้ว่าหมูตัวนี้จะไม่ถูกใช้งานในสงครามอย่างจริงจัง แต่มันก็ทำหน้าที่เป็นมาสคอตนำโชค จากนั้นในปี 1916 มันก็ถูกปลดประจำการ และต่อมาในปี 1919 หมูตัวนี้ก็ถูกนำขึ้นประมูล เพื่อนำไปใช้เป็นอาหาร และก็จบประมูลไปที่ราคา 1,785 ปอนด์ โดยส่วนหัวของมันนั้นถูกนำไปจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ Imperial War Museum ที่ลอนดอน